ผมมีคำถามมาถามทุกคนครับ เวลาที่เราขับรถครับผม เรารู้ได้ยังไงครับผมว่าตอนนี้น้ำมันรถมันใกล้จะหมดแล้ว หรือว่าต้องเติมน้ำมันแล้ว แน่นอนครับว่าเราดูได้จากหน้าปัดวัดน้ำมันใช่ไหมครับผม แล้วถ้าผมสมมุติว่าเปลี่ยนจากรถเป็นตัวคุณครับผม คุณรู้ได้ยังไงครับผมว่าตอนนี้คุณหมดไฟ หมดหวัง หมดกำลังใจแล้วครับผม รถน้ำมันหมดครับผม เรายังขี่รถเข้าไปในปั๊มเพื่อเติมน้ำมันได้ครับ แต่ถ้าเราหมดหวัง หมดไฟ หมดกำลังใจขึ้นมาครับผม เราจะเข้าปั๊มที่ไหนเพื่อเติมมันครับผม ฝากไว้คิดครับผม สวัสดีครับ